ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากผลกระทบของผู้ติดเชื้อที่มากขึ้นทุกวัน ทำให้สังฆมณฑลเห็นว่าเราต้องรับเราต้องดูดูแลคริสตชนหรือคนที่อยู่ในพื้นที่ของเราเดิมทีฝ่ายสังคมพัฒนาและหน่วยประกาศพระวรสารสู่ปวงชน ได้พยายามออกไปช่วยเหลือแต่ก็พบว่าความเดือดร้อนนั้นยังเกิดขึ้นอย่างมากมายสังฆมณฑลก็เลยคิดว่าเราต้องทำบางอย่างให้เกิดความช่วยเหลือให้มากขึ้น พระสังฆราชเลยตั้งหรือริเริ่มโครงการปันรักขึ้นเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า โครงการปันรัก คำว่ารัก เราสามารถพูดได้แต่คำว่าปันรักมันแสดงออกถึงภาคปฏิบัติที่จะต้องออกไปผ่านทางองค์กรของสังฆมณฑลในส่วนของวัดสังฆมณฑลได้บอกให้คุณพ่อเจ้าวัดได้สำรวจหาผู้เดือดร้อนในเขตพื้นที่ของตน เรามีคุณครูที่อยู่และสัมผัสกับเด็กอยู่ตอนนี้ผ่านทางสื่อออนไลน์ผ่านการการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูสามารถที่จะรู้และสามารถที่จะสอบถามไปยังผู้ปกครองไปยังเด็กๆได้ในความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นอยากให้คุณครูเนี่ยจะได้เป็นสื่อกลางในความช่วยเหลือโดยใช้ความคิดเห็นที่ว่าครูหนึ่งคนต่อหนึ่งความช่วยเหลือ เพราะในสังคมเรามีคุณครูอยู่ หนึ่งพัน กว่าคนเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูสามารถที่จะรับรู้ความเดือดร้อนของผู้ปกครองของคนในพื้นที่ของตนเองเราก็จะสามารถช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนได้มากขึ้นในกลุ่มของเอเวอร์กรีนกลุ่มเอเวอร์กรีนเองก็ได้จุดประกายแล้วก็ได้บอกให้กับสังฆมณฑลว่าอยากจะเข้ามาช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นทางกลุ่มเอเวอร์กรีนเองก็ได้นำสิ่งของต่างๆมาให้กับสังฆมณฑลสังฆมณฑลก็จะร่วมสมทบแล้วก็เพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปช่วยเหลือให้กับผู้เดือดร้อน ในตอนนี้โครงการปันรักกำลังจะเริ่มขึ้นเพราะฉะนั้นพ่อก็เลยขอความร่วมมือจากทุกท่าน ที่มีความ เมตตา มีความคิดที่อยากจะช่วยเหลือผู้คนจะได้มาร่วมกันเพื่อให้โครงการปันรักเนี่ยจะได้ไปสู่ผู้ที่เดือดร้อนอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน